ครับนี่นะครับร้านดาโฮมเบเกอรี่ครับอยู่ถนนมูลเมืองซอย 6 นะครับ ตรงข้ามแถวๆตลาดสมเพชรครับ เราไปชิมขนมร้านนี้กันครับ อันนี้เป็นเมนูที่อยู่หน้าร้านนะครับน่าทานมากครับเป็นเมนูของแพนเค้กครับ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับผมยืนอยู่หน้าร้าน Da Home Bakery นะครับ ขนมน่าทานมากเป็นครัวซองนะครับอันละ35 บาท มีทั้งโฮลวีตมีทั้งผักขมแอปเปิลแล้วก็ ช็อกโกแลตนะครับ อันนี้เป็น cinnamon roll หน้าตาน่าทานมากครับ แล้วก็มีเป็นคุกกี้นะครับคุกกี้ อันนั้นเป็น mango อ๋อเป็นคุกกี้มะม่วงครับ หน้าตาแปลก ร้าน Da Home Bakery นะครับเดี๋ยวเราลองไปชิมขนมร้านนี้กันครับ ครับนี่ก็เป็นตู้แช่นะครับในตู้แช่ในร้าน Da Home Bakery ครับ ช็อกโกแลตเยอะมากนะครับ peanut butter ช็อกโกแลต macadamia brownie นะครับแล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่มัฟฟินนะครับ โอ้ขนมเยอะมากครับอันนี้เป็น peanut butter ครับเป็น homemade นี่ banana cake นะครับโอ้น่าทานมากครับ อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะครับ no sugar เป็น homemade โยเกิร์ตครับ แล้วก็มี ชีสด้วยนะครับมีชีสด้วย แล้วก็มีเป็นชีสจากนมแพะนะครับ นี่ครับ น่าทานมากๆครับ แวะมานะครับเป็นซอยข้างตลาดสมเพชรครับ ครับและนี่ก็เป็นพายช็อกโกแลตนะครับร้าน Da Home Bakery ครับเดี๋ยวผมจะลอง นะครับ ครับตอนนี้ก็ผมสั่ง อันนี้เป็น choc ball นะครับ มาอีก2ที่ครับ น่าทานมากครับ ร้าน Da Home Bakery ครับ ถนนมูลเมืองซอย 6ครับ